สวัสดีค่ะเด็กๆสืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วมีเด็กๆนะคะ ถามเข้ามามากมายเรียนจบชั้นปวช จะไปเรียนนะคะต่อที่มหาวิทยาลัยเช่นคณะนิเทศศาสตร์คณะครุศาสตร์โดยที่นะคะจะสามารถไปเรียนได้ไหมต้องทำอย่างไรนะคะคลิปนี้แม่แหม่มนะคะมีข่าวมาแจ้งให้เด็กๆทราบกันนะคะค่ะยังไงไปดูในคลิปเลยค่ะก่อนไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่แหม่มด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดีช่วงปีใหม่ไทยเทศกาลวันสงกรานต์ค่ะแม้ว่าจะมีโรคระบาดแต่เราก็มีความสุขนะคะความสุขอยู่ที่ใจมีดอกไม้มาฝากค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทั้งผู้ปกครองและก็เด็กๆนะคะที่กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลายหรือนะคะกำลังขึ้นม.ปลายนะคะและผู้ที่เรียนสายอาชีพนะคะตอบคำถามมากมายที่เด็กๆไปเรียนสายอาชีพแล้วอยากเรียนนะคะเข้ามหาวิทยาลัยอยากเรียน สาขาหรือคณะที่ตัวเองอยากจะนะคะค้นพบตัวเองแล้วอยากจะไปเรียนเช่นคณะครุศาสตร์อยากเป็นคุณครูคณะ ศึกษาศาสตร์คณะนิเทศศาสตร์หรือแม้แต่คณะอื่นยกเว้นคณะแพทยศาสตร์นะคะที่เกี่ยวกับการเรียนสายวิทย์คณิตอะค่ะ ไปดูเลยค่ะเพราะว่าเปิดทางสสท.นะคะก็เปิดโอกาสให้เด็กๆที่จบนะคะปวช.นะคะในปีพ.ศ. 2563เนี่ยยื่นสมัครสอบโอเน็ตแล้วนะคะ ผ่านมาแล้วค่ะ ในปีนี้ในเดือนมกราคมนะคะถึงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยให้ยื่นสมัครสอบโอเน็ตปวช.ยื่นสมัครเองแต่ถ้าเรียนสายสามัญเช่นม.4 ม.5 ม.6 เนี่ย ก็จะไปสอบทางโรงเรียนจะมีกำหนดการให้ไปสอบนะคะค่ะสอบแกดโอเน็ตแล้วก็เพื่อไปยื่นแกดแพดในการเรียนต่อชั้นมหาวิทยาลัยดังนั้นผู้ที่จะเข้ามหาวิทยาลัยของรัฐคณะนิเทศศาสตร์หรือคณะ ศึกษาศาสตร์หรือคณะครุศาสตร์เนี่ยจะต้องมีนะคะคะแนนของโอเน็ตนะคะที่ไปสอบโอเน็ตนะคะต้องมีไปยื่นนะคะถึงแม้จะจบหรือคณะอาจจะจบ โทษทีค่ะหรือถึงแม้จะ รับตรงนะคะทางมหาวิทยาลัยของรัฐนะคะรับผู้ที่จบมัธยมศึกษาปีที่6หรือเทียบเท่าหรือกศน.หรือปวช.แต่หนูก็ต้องมีนะคะคะแนนจากโอเน็ตไปด้วย ในส่วนผู้ที่จบนะคะสายอาชีพหรือจบปวชเนี่ย จะต้องไปสมัครสอบเองหนูจะต้องตามนะลูก นะคะหนูต้องตามนะว่าเขาสอบโอเน็ตประมาณไหนในเด็กที่ปวชปี1ปี2เนี่ยเตรียมตัวแล้วถ้าหนูเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนอยากจะไปเข้าเรียนนะคะคณะที่มหาวิทยาลัยของรัฐเขาเปิดในสายสามัญนะคะเขาเปิดโอกาสให้พวกหนูเข้าไปเรียนนะคะเช่นนิเทศศาสตร์นะคะเช่นรัฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยของรัฐ นะคะลูกนะคะของรัฐต่างๆที่เขานะคะรับ สอบตรง นะคะโดยหรือแอดมิดที่จะใช้ O-NET คะแนนจาก O-NET นะคะลูกเตรียมตัวค่ะนะคะถ้าหนูได้เรียนสายสามัญก็มีโอกาสเช่นกันนะคะมีโอกาสให้ผู้ที่เรียนสายอาชีพด้วยเช่นกันนะคะค่ะสำหรับผู้ที่ไปเรียนสายอาชีพปี1ปี2ปี3ปวชจบปวชแล้วจะไปต่อสายอาชีพของที่ตัวเองเรียนมาที่ตัวเองถนัดนะคะ ก็จบปวชก็สามารถไปเข้ามหาวิทยาลัยนะคะในด้านสายอาชีพโดยตรงนะคะในคณะต่างๆสาขาต่างๆที่ตัวเองเรียนมา ก็เรียน4ปีนะคะก็จะมีคณะครุศาสตร์นะคะพวกอุตสาหกรรมเทคโนโลยีหรือคณะสื่อสารสนเทศนะคะสารสนเทศนะคะโทษทีค่ะเกี่ยวกับการสื่อสารนะคะที่หนูเรียนกันมาแม้แต่คณะ การตลาดบริหารธุรกิจก็มีมหาวิทยาลัยนะคะสายอาชีพเช่นมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะ พระนครเหนือบางมดหรือแม้แต่ มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตต่างๆแม้แต่ราชมงคลอีสานบ้างหรือที่คลองหกธัญบุรีก็จะมีนะคะในสายอาชีพต่อเนื่องนะคะสำหรับเด็กที่เรียนสายอาชีพอาชีวะปวช1 2 3จบแล้วไปต่อได้ลูก4ปีนะคะสำหรับ คณะครุศาสตร์อุตสาหการเทคโนโลยี นะคะหรือคณะครุศาสตร์สาขาอื่นเรียน5ปีค่ะ นะเห็นไหมเรียนสายอาชีพก็สามารถไปเป็นครูได้นะคะหรือจะเบนเข็มนะคะไปเข้าคณะอย่างเช่นรัฐศาสตร์นิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยของรัฐหรือครุศาสตร์หนูจะต้องไปสอบโอเน็ตนะคะโดยติดตามนะคะการสอบโอเน็ตนะคะของหน่วยงานนะคะสท นะคะสทศโทษทีค่ะนะคะในการที่จะสอบโอเน็ตในทุกๆปีนะคะในปีนี้ผ่านไปแล้วลูกนะคะผ่านไปแล้วในเดือนมกรากุมภาที่เขาสมัครให้สอบนะคะตอนนี้ในช่วงที่กำลังจะยื่นแล้วนะคะก็ขอให้ทุกเด็กทุกคนนะคะพยายามขนขวายกระตือรือร้นนะคะแม่แหม่มมาแน่แนว นะคะการศึกษาต่อในเบื้องต้นนะคะสิ่งที่จะทำได้คือพวกหนูจะต้องกระตือรือร้นให้กับตัวเองติดตามข่าวสารนะคะลูกนะหากจะเปลี่ยนแนวทางเปลี่ยนเบนเข็มค้นพบตัวเองว่าอยากเป็นโน่นเป็นนี่ก็มาปรึกษากันได้นะคะในส่วนลึกๆแล้วพวกหนูต้องตามข่าวนะคะแม่แหม่มก็จะชี้แนะให้ว่าไปที่ไหนอะไรยังไงได้ในเบื้องต้นนะคะ ในคลิปนี้ก็ขอให้เด็กๆทุกคนโชคดีทั้งในสายตรงอาชีพไปต่อมหาวิทยาลัยสายตรงหรือจะเบนเข็มไปเข้ามหาวิทยาลัยของรัฐในคณะต่างๆที่เขาต้องใช้นะคะแกดแพดยื่นหรือในการสอบโอเน็ตยื่นก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะก่อนอื่นก็ขอให้ปราศจากโรคภัยนะคะโควิด -19 ป้องกันตัวเองนะลูก ปิดแมส ล้างมือบ่อยๆ Social Distancing ทิ้งระยะห่างนะคะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยและมีความสุขนะคะ โชคดีค่ะก่อนไป กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่แหม่มด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย